จากภารโรงสู่นักพูดสร้างแรงบันดาลใจระดับโลก โทนี่ โรบิน โอปป้าอีสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ วันนี้หยิบยกเรื่องของอาจารย์ของโอป้านะครับมาเล่าให้กับคุณฟัง เพราะว่านอกจากเขาจะเป็นอาจารย์ของโอป้าแล้วนะครับ โทนี่ โรบิน เขาก็เป็นในเรื่องของไอดอลของโอป้าด้วยนะครับ โอป้าเคยติดรูปของโทนี่ โรบินนะครับใน Dream Board โดยที่ไม่รู้ว่าเขาคือโทนี่ โรบินนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับใน Dream Board โอป้าติดไว้ว่าอยากจะเป็นโค้ชระดับโลก และแน่นอนครับพอในปี สองพันห้าร้อย นะครับ หกสิบสอง นะครับโอป้าก็มีโอกาสนะครับที่จะได้เข้าเรียนกับโทนี่ โรบินนะครับที่สิงคโปร์นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ลงคอร์สใหญ่ของเขานะครับ ก็คือเรียนทั้งหมดเลยทุกๆคลาสของโทนี่ โรบินนะครับ นั่นหมายความว่าเรามีความคิดความชอบเกี่ยวกับผู้ชายคนนี้มากๆนะครับ ทั้งในเรื่องของบุคลิก นิสัย พลังงาน การพูดนะครับ แล้วก็เลยแบบอยากจะหยิบยกเรื่องนี้มาเล่าให้กับพี่ๆฟังนะครับ โทนี่ โรบินเนี่ยเขาเริ่มหาเลี้ยงตัวเองนะครับ ด้วยการที่เคยเป็นภารโรงมาก่อนนะครับ เขาเนี่ยอยู่กับแม่นะครับ แล้วก็กับพ่อที่แบบเป็นพ่อเลี้ยงนะครับ ชื่อโรบินเนี่ยนะครับ โทนี่ โรบินเนี่ย โรบินเป็นนามสกุลของของพ่อเลี้ยงคนแรกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเขานะครับก็อาจจะมีปัญหาครอบครัวนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้ทำตัวดราม่าครับ เขาก็ออกมาหาเงินเพิ่มนะครับ โดยการที่ไปสมัครเป็นภารโรงนะครับ รับค่าจ้างเพียงสัปดาห์ละ สี่สิบ ดอลลาร์เท่านั้นครับ แต่ว่าด้วยความที่คนนะครับที่รักการพัฒนาตัวเองถึงแม้จะไม่ได้เรียนหนังสือต่อนะครับ เขาก็ เลิกเรียนหนังสือและเขาก็อ่านหนังสือครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับสิ่งที่เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆนะครับที่อยากจะหยิบยกมาก็คือว่าเขาเนี่ยชอบอ่านหนังสือแนวพัฒนาตัวเองมากๆนะครับ แล้วก็เขาชอบในเรื่องเกี่ยวกับ เอ็น แอล พี ศาสตร์การพัฒนาตัวเอง และเขานะครับก็ชอบจิมรอนมากๆนะครับ จนมีครั้งหนึ่งเนี่ยจิมรอนนะครับก็จัดสัมมนานะครับ เขาจึงเก็บเงินทั้งหมดของเขาเนี่ยสามสิบห้า ดอลลาร์นะครับเพื่อเข้าอบรมกับจิมรอน นั่นเป็นจุดเปลี่ยนครั้งแรกเลยนะครับที่เขาได้รู้จักคำว่า เอ็น แอล พี นะครับ แน่นอนครับโทนี่ โรบินก็เริ่มมีเงินเยอะขึ้นนะครับ จากการที่อาสานะครับขายตั๋วนะครับบัตรสัมมนาให้กับจิมรอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากจะได้เรียนแล้วก็ยังได้ขายบัตรช่วยกับอาจารย์ของเขาด้วย และแน่นอนครับจุดเปลี่ยนของโทนี่ โรบินมีมากมายเหลือเกินนะครับ ตอนนั้นเนี่ยแอนโทนี โรบินเริ่มมีเงินละ เขาก็มีความเชื่อนะครับว่าเงินจะซื้อความรักและอิสรภาพได้ เขาใช้เงินสะสมพาแฟนสาวไปท่องเที่ยวทำให้เงินเก็บหมดไปอย่างรวดเร็วรู้ตัวอีกทีนะครับ โทนี่ โรบินก็ไม่มีเงินแล้ว แล้วก็ไม่มีคนรักอีกต่อไป เรื่องนี้นะครับที่โอป้าบอกว่าโทนี่ โรบินเนี่ยเป็นเหมือนไอดอลโอป้า เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโอป้าก็เคยมีปัญหาการเงินจากการที่ ใช้เงินเก็บนี่แหละครับไปแบบเลี้ยงดูปูเสื่อนะครับ ผู้หญิงต่างๆนานามากมายนะครับ สุดท้ายก็หมดเงินนะครับ แล้วก็ไม่มีคนรักเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหไม่หลุดเลยนะครับ ไม่หลุดโผจากไอดอลเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้นะครับโทนี่ก็ กลายเป็นคนที่ไม่มีเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่สุดท้ายแล้วนะครับ เขาก็รู้สึกว่าเขาจิตตกเครียดแล้วก็ดราม่านะครับ ไม่ยอมออกไปพบเจอใครน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น อันนี้ก็เหมือนโอป้าอีกเช่นเดียวกัน น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นนะครับ คิดมากเครียดนะครับ จนเพื่อนนะครับต้องมาเคาะห้องเรียกนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะเจอใครครับ แล้วคราวนี้นะครับ โทนี่ก็เริ่มรู้ตัวว่าเขาได้เกลียดตัวเองเหลือเกิน ทำไมตัวเองเป็นคนที่ล้มเหลวอย่างนี้นะ ทำไมเขาต้องเป็นคนแบบนี้ด้วย แต่แน่นอนครับ เขารู้สึกว่ามันดำดิ่งจนแบบไม่ไหวละกับชีวิตตัวเอง เกลียดตัวเองมากๆ อยากจะออกจากจุดจุดนี้สักที โทนี่ โรบินนะครับ ก็ได้นำสมุดขึ้นมาเล่มหนึ่งครับ แล้วเขาก็เขียนว่าสิ่งที่เขาเกลียดตัวเองเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เขาก็เขียนมาเลยครับว่าโอ้โหแบบมีพุงโตหรือเกลียดอะไรต่างๆที่ตัวเองเคยทำความล้มเหลวเอาไว้นะครับ เขารู้สึกว่าเฮ้ยการกระทุ้งความรู้สึกแย่ๆแรงๆเนี่ยมันสร้างแรงเหวี่ยงให้กับเขามากที่เขาไม่อยากจะหยุดตรงนี้ต่อไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความล้มเหลวด้านการเงิน ล้มเหลวด้านความรักหรือการอ้วนขึ้นของเขาหรือแบบอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ work กับชีวิตเขาในตอนนั้นเขาเขียนออกมานะครับอย่างแรงๆว่าเขาเกลียดอะไรเขาไม่ต้องการอะไร แต่แน่นอนครับอีกฝั่งหนึ่งของหนังสือนะครับหรือสมุดของเขาเนี่ยเขาก็เขียนไว้นะครับว่าเขาต้องการอะไร เช่นหุ่นดีขึ้นมีเงินเยอะขึ้นมีอิสรภาพมีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมแน่นอนครับในเวลาเพียง สามสิบ วันเท่านั้นนะครับเขาก็ได้เริ่มรับประทานผักผลไม้แล้วก็เริ่มให้คุณค่ากับตัวเองรักตัวเองมากขึ้นและมีครั้งหนึ่งครับเขาก็ตัดสินใจที่จะเป็นคนที่เก่งและยอดเยี่ยมมากขึ้น เขาเก็บเงินนะครับไปเรียนกับอาจารย์คนที่สองของเขานะครับก็คือจอห์นกรินเดอร์ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้ง เอ็น แอล พี นะครับในตอนนั้นในยุคนั้นเลย คือจอห์นกรินเดอร์เนี่ยกับจิมรอนนะครับเป็นแบบต้นฉบับ เอ็น แอล พี เลยนะครับที่ที่ดังมากๆ อย่างโอป้าเองเนี่ยเรียน เอ็น แอล พี นะครับอาจารย์วัดก็จะบอกว่าอ่าเราต้องรู้จักกับจอห์นกรินเดอร์แล้วก็จิมรอนนะสองคนนี้เป็นต้นฉบับและแน่นอนครับโทนี่โรบินได้เรียน เอ็น แอล พี กับต้นฉบับของ เอ็น แอล พี เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยแอนโทนีโรบินนะครับหลังจากนั้นเขาก็ได้เรียน เอ็น แอล พี แล้วก็ออกมาเป็นโค้ชนะครับแล้วก็เริ่มฝึกสอนต่างๆ ในตอนที่โทนี่โรบินนะครับเริ่มออกมาเป็นโค้ชแล้วก็ฝึกสอนผู้คนมากมายเนี่ยนักจิตแพทย์และนักจิตวิทยานะครับจำนวนมากนะครับที่ต่อต้านโทนี่อย่างหนักนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเรียนไม่จบปริญญาและเขายังมีวิธีการสอนที่แหวกแนวกว่าจิตแพทย์คนอื่นๆยังไงก็ดีครับมีครั้งหนึ่งเนี่ยเขาได้ไปออกรายการหนึ่งครับแล้วก็ทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นโรคกลัวงูนะครับคือคนคนนี้เขามีความกลัวอย่างมากนะครับแล้วก็จะชอบฝันว่ามีงูเนี่ยมาฉกหน้าเขาอยู่ตลอดแต่แน่นอนครับผู้หญิงคนนี้มีปัญหามากถึงเจ็ดปีปรึกษากับจิตแพทย์ไม่หายนะครับไม่เคยอาการดีขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียวแต่ว่าเขามาคุยกับแอนโทนีโรบินนะครับเพียงเวลาแค่สิบห้านาทีในรายการนะครับดังกล่าวเนี่ยก็ทำให้ผู้หญิงคนนี้ควบคุมความกลัวของตัวเองได้หลังจากนั้นครับเนื่องจากว่ารายการนี้เป็นรายการสดนะครับไม่สามารถจะเมคอะไรได้ชื่อเสียงโทนี่โรบินนะครับโอ้โหก็แบบฟุ้งกระจายไปเลยทีเดียวแล้วกันนะครับคราวนี้คนมากมายก็อยากจะเจอโทนี่โรบินเพื่อให้ปลดล็อกความกลัวครับนับเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของจากภารโรงสู่นักพูดสร้างแรงบันดาลใจเลยครับจากที่เป็นโค้ชตอนแรกๆเนี่ยโทนี่โรบินนะครับเป็นโค้ชก็มีคนมาเรียนแค่สิบยี่สิบคนนะครับแปดคนก็มีนะครับแต่ว่าโทนี่โรบินก็ยังเป็นโค้ชเหมือนเดิมนะครับอย่างที่จิมรอนนะครับแล้วก็จอห์นกรินเดอร์สอนมานะครับ แต่ว่ารายการนี้เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลในการที่ปลดล็อกคนที่ติดเรื่องความกลัวมาเจ็ดปีภายในสิบห้านาที ผู้คนนะครับ ครั้งแรกเลยประมาณ หมื่นห้าพัน คนนะครับ ที่แบบลงชื่อนะครับ เข้าสัมมนาของเขาทำให้เขาเนี่ยโหได้เงินมหาศาลเลยทีเดียว ต้องบอกเลยครับว่าได้เงินมหาศาลขนาดไหน ยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ คนคนหนึ่งเนี่ยถ้าจะเรียนกับโทนี่โรบินเนี่ยต้องใช้เงินมากกว่าครึ่งล้านนะครับ ครึ่งล้านในที่นี้คือรวมค่าแปลภาษาแล้วก็เรียนคลาสใหญ่แน่นอนครับโอป้าก็จ่ายเงินเรียนอย่างนั้น คือเกือบครึ่งล้านเลยทีเดียวนะครับ คุณตีไปเถอะอีกไม่กี่บาทก็ครึ่งล้านละนะครับ แล้วคุณคิดเอานะว่าคนเรียนกับเขาเนี่ยเป็นหมื่น หมื่นกว่าคน คุณเอาหมื่นคนคูณครึ่งล้านดูนะครับ เฉพาะสัมมนาเดียวเนี่ยก็โอ้โห บางคนบอกว่ารวยไปทั้งชาติใช่ไหมครับ แต่แน่นอนครับด้วย passion ของการเป็นโค้ชของโทนี่โรบินนะครับ เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยความร่ำรวยสำหรับผมมันคืออะไร จริงๆแล้วความร่ำรวยมันก็ดี แต่จริงๆแล้วชีวิตที่ร่ำรวยสำหรับผมเนี่ยคือชีวิตที่ผู้คนเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้น มันก็เป็นของขวัญกับผมนะ เพราะเวลาผมออกจากสัมมนาแล้วมีคนมาบอกว่าชีวิตฉันเปลี่ยนเพราะว่าคุณ หรือมีคนมาขอบคุณนะครับ โทนี่บอกว่านั่นแหละคือของขวัญและความร่ำรวยของผม เพราะฉะนั้นเนี่ยโทนี่โรบินนะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยความสงบของมนุษย์เนี่ยหรือความสุขของมนุษย์เนี่ยก็คือการทำตัวเองให้เป็นที่ที่พร้อมจะช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอครับเขาบอกว่าถ้าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเองแล้วก็กับผู้อื่นด้วยเนี่ยมันจะไม่มีวันที่สิ่งเลวร้ายหรือเรื่องร้ายๆเนี่ยเกิดกับเราได้หรือทำร้ายหัวใจเราได้ครับสิ่งสำคัญที่สุดนะครับคือโทนี่โรบินเขาเป็นคนที่ยกย่องเรื่องความสัมพันธ์มากนะครับณปัจจุบันเนี่ยภรรยาคนล่าสุดนะครับที่เขาแต่งงานด้วยก็โหรักกันมากเลยนะครับแล้วก็ช่วยแบบกันในเรื่องของงานโค้ชดีมากๆแล้วเขาก็บอกว่าความรักเนี่ยคือพลังนะครับเพราะฉะนั้นโทนี่บอกว่าความสุขของชีวิตเขา ผมน่ะไม่ได้รวยหรอก ลูกๆของผมเนี่ยทำให้ผมรู้สึกร่ำรวยแล้วก็ผู้คนต่างหากที่ทำให้ผมรู้สึกร่ำรวยการที่มีคนแบบโอ้โหเยอะแยะมากมายเข้ามาขอบคุณผมว่าฉันเปลี่ยนชีวิตเพราะคุณนั่นแหละครับคือของขวัญของผมเพราะฉะนั้นเนี่ยโทนี่โรบินนะครับก็ได้ฝากสิ่งนี้ไว้กับโลกถือว่าเป็นหนึ่งคนที่เป็นตำนานเลยนะครับในลูกศิษย์ของจอห์นเกรนเดอร์แล้วก็จิมรอนนะครับต้นฉบับ เอ็น แอล พี เพราะฉะนั้นเนี่ยคนมากมายครับ เสาะแสวงหาที่จะไปเรียนกับโทนี่โรบินอย่างโทนี่โรบินนะครับก็เป็นโค้ชในด้านของ เอ็น แอล พี นะครับซึ่งเขามีจุดเด่นก็คือว่าไม่ได้สอนทฤษฎี เอ็น แอล พี จ๋านะครับคือแบบไม่ได้มาสอนว่าข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคืออะไรแต่โทนี่โรบินนะครับมักจะเล่าเรื่องตัวเองนะครับในสัมมนาเสมอมากกว่าที่จะต้องเล่าเรื่องคนอื่นนะครับแน่นอนครับโอป้าเองก็เอาสิ่งนี้ของโทนี่โรบินมาใช้เช่นเดียวกันนะครับโอป้าชอบมากๆนะครับเขาเนี่ยจะเล่าเรื่องตัวเองแล้วก็เปรียบเปยแล้วก็ทำให้คนเห็นภาพชัดว่าเออถ้าเกิดว่าจะใช้ เอ็น แอล พี แก้ปัญหาเนี่ยมันจะต้องแก้ยังไงผมแก้สิ่งนี้สิ่งนั้นมาแล้วอันนี้นะครับเขาก็จะเล่าให้ฟังแล้วเขาเป็นคนที่มี inspiration สูงสมมุติว่ากรณีที่มีเคสลูกศิษย์ของเขานะครับแล้วก็สามารถที่จะมีพลังงานสูงหรือมีผลลัพธ์เขาก็จะเอาเคสตัวอย่างนั้นมาเล่าให้ฟังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้นะครับจุดเด่นการที่เรียนกับโทนี่โรบินเนี่ยก็คือเรื่องของพลังงานนะครับเขาบอกว่าพลังงานเป็นตัวที่ทำให้เขาเนี่ยมีจุดเปลี่ยนได้มาจนวันนี้และการที่เขาเป็นคนที่เรียนรู้อยู่เสมอตอนนั้นเขายังเป็นภารโรงอยู่เลยแต่ว่า เขาเนี่ยก็ซื้อหนังสืออ่านอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็เก็บเงินเข้าสัมมนาบ้างเห็นไหมครับ บางคนอาจจะคิดว่าตัวเองเนี่ย ในอาชีพที่เราทำอยู่เนี่ยมีรายได้น้อย เฮ้ยคงไปเรียนหรืออ่านหนังสือไม่ได้หรอก แต่โทนี่โรบินนะครับ อย่างที่บอกเริ่มต้นจากการที่เก็บเงิน สามสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐนะครับ เข้าไปเรียนสัมมนากับจิมรอนนั่นเป็นจุดเริ่มต้น แล้วก็มาเรียนกับจอห์นกรินเดอร์และอีกมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขานะครับก็อ่านหนังสือแล้วก็เข้าสัมมนา จนทำให้เขามีจุดเปลี่ยนนะครับ ก็คือการเป็นโค้ชและนักพูดสร้างแรงบันดาลใจ ปัจจุบันโทนี่โรบินนะครับ มีธุรกิจนะครับต้องใช้คำว่านับไม่ถ้วนเลยค่ะ เกิน ยี่สิบ ธุรกิจนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาก็เป็นคนที่สอนคลาส Business Mastery ด้วยนะครับ ก็สอนนักธุรกิจทำธุรกิจให้โอ้โหมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ สิบถึงสามสิบ เท่าต่อปีเลยทีเดียว ชื่อเสียงของเขาดังระดับโลกมากๆ และวันนี้นะครับ นั่นก็คือความตั้งใจที่โอป้าเนี่ยอยากจะเล่าเรื่องอาจารย์ของโอป้า แล้วก็เขาเป็นไอดอลโอป้าด้วยมาเล่าให้กับพี่ๆฟัง ลองดูนะครับ จากคนที่เป็นภารโรงยังเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจได้ ไม่ว่าวันนี้คุณจะอยู่ในจุดไหนก็ตามของชีวิต แต่คุณเริ่มต้นได้จากการเรียนรู้ครับ เช่นเติมอาหารสมอง เข้าสัมมนาเรียนคอร์สออนไลน์ฟัง audio เท่านี้นะครับ คุณก็อาจจะเจอจุดเปลี่ยนเหมือนโทนี่โรบินก็ได้ครับ โอป้าอิสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ